ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะทำคลิปการทดลองอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นการทดลองการหาวิธีลดอุณหภูมิของน้ำในระบบ แปลงปลูกผักสลัด Hydroponics นะครับ ในรอบก่อนที่ผมปลูกครั้งที่แล้วในรอบเดือนเมษาเนี่ย เจอปัญหาน้ำในระบบทั้งหมดเนี่ย ร้อนจัดนะครับ ความร้อนสูงจัดทำให้ผักที่ปลูกเนี่ย ตายยกแผงไปเลยนะครับ คือต้องทิ้งยกแผงไปเลย สภาพก็คือเนี่ยครับ ยกแผงไปเลย เวลายกขึ้นมาก็คือดูว่า เจอรากเน่ารากเสียหมดเลยครับ จากความร้อนในระบบ ทีนี้ผมก็เลย ลองเทสดูนะครับ รอบก่อนนี่คือเอามือลองจุ่มในน้ำเนี่ยยังกับน้ำอุ่นในที่ออกจากเครื่องทำน้ำอุ่นเลย ก็เลยไม่รอดไป อันนี้ก็ลอง หาข้อมูลมาแล้วก็เตรียมทำรอบใหม่กันครับ ทีนี้มาเริ่ม ดูที่อุณหภูมิรอบนอกก่อนนะครับ อุณหภูมิด้านนอกอยู่ที่ 36 กว่าๆครับ ก็ช่วงบ่ายๆแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาประมาณนี้นะครับ ช่วง อันนี้ประมาณบ่ายสามกว่าๆนะ ด้านนอก ทีนี้เรามาดูอุณหภูมิของน้ำในระบบกันนะครับ อันนี้เครื่องพอดีเครื่องที่ผมวัดมันเซตเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ซึ่งผมก็ลืมแล้วคู่มือมันทิ้งไปไหนหาปรับไม่ได้ เดี๋ยวผมจะแปลงเป็นเซลเซียสให้ฟังนะครับ อันนี้ก็แช่แล้วก็ แช่ ให้อุณหภูมิมันนิ่งสักพักนะครับ อันนี้ผม speed shutter เอ้ย speed ภาพวิดีโอให้มันเร็วหน่อย ได้ที่ 93 ฟาเรนไฮต์นะครับ 93 ฟาเรนไฮต์เวลาแปลงเป็นเซลเซียสก็จะได้ประมาณ 33 กว่าๆเซลเซียสนะครับ ของน้ำในถัง ในช่วงประมาณบ่ายกว่าๆบ่ายสามบ่ายสามกว่าๆแล้วก็อุณหภูมิด้านนอกอยู่ที่ 35 36 องศานะครับ อันนี้คืออยู่ด้านนอก ก็ผมจะมาทำการ แล้วมาดูกันว่าตอนหลังจากปรับปรุงอ่ะ มันอุณหภูมิเท่าไหร่ นี่ครับ ในส่วนที่ผมทดลองเอามาปรับปรุงในการหาวิธีลด อุณหภูมิครับ ผมจะใช้เป็นโฟมแผ่นเนี่ยครับ โฟมที่ใช้แปะบอร์ดเนี่ยครับ งานฝีมืองานแปะป้ายนี่นะครับ ซื้อมาติดกาวด้าน 3 ด้านครับ ซ้ายขวาด้านบน ครับ แล้วก็ครอบไว้อย่างนี้เลย ก็วิธีนี้ผมมาประยุกต์มาจาก ผมดูจากอินเทอร์เน็ตต่างๆ ตามบอร์ดเนี่ย เขาจะมีบางคนเอาไป บุ ตรงฝ้าหลังคานะครับ เพื่อลดอุณหภูมิเขาไปใช้แทนตัวฟอยล์ที่มันเป็นฟอยล์อลูมิเนียม โฟม ที่มี2ด้านเนี่ย เอามากันเป็นฉนวนเขาว่ามันได้ผลดีกว่าก็เลยมาลองดู กับ ค่าใช้จ่าย มันน่าจะโอเคอยู่ครับก็เลยเอามาทดลองดู ทีนี้ก็อันนี้ผมเอามาใส่แล้วมาไว้ ประมาณวันหนึ่งครับ แล้วก็มาดูช่วงเย็นเนี่ย อุณหภูมิมันจะเท่าไหร่ แต่วันนี้ช่วงอุณหภูมิด้านนอกเนี่ย มันจะมี ความร้อนมากกว่านะครับในวันนี้ที่ผมวัดเนี่ย บรรยากาศค่อนข้างอบอ้าวเลย อันนี้มาดูอุณหภูมิด้านนอกครับวันนี้ ตอนนี้อยู่ที่36ปลายๆครับ อันนี้ประมาณจริงๆนาฬิกาใน ตัวด้านบนอ่ะมันไม่ตรงนะผมเพิ่งเปลี่ยนถ่านมายังไม่ตั้งเวลา โอเคอันนี้เรามาวัดอุณหภูมิด้านในกันนะครับ ก็ต้องแช่ไว้สักพักแล้วรอให้มันนิ่งนะครับเหมือนเดิมที่ผมเทสนั่นแหละครับ ก็อยู่ที่93นะครับ93ฟาเรนไฮต์ครับ อุณหภูมิของน้ำในระบบก็ น้ำในระบบจะอยู่ประมาณเท่าเดิมนะครับน้ำในระบบถังพัก แล้วทีนี้มาดูอุณหภูมินะแต่อุณหภูมิด้านนอกนี่คือ38ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมตั้งตัวมิเตอร์เนี่ย ตั้งไว้ไม่นานพออุณหภูมิมันยังไม่มันยังขึ้นด้วยซ้ำเนี่ย38แล้วยังขึ้นไปอีกนั่นแหละ ภายนอกก็คือวันนี้เหมือนจะร้อนกว่าวันก่อนที่ผมวัดนะ น้ำก็ยังอยู่ในอุณหภูมิปกตินะ33 องศาเซลเซียสอะประมาณนั้น ก็ไม่ได้อุ่นแบบรอบที่ผมเททิ้งยกแผงรอบนั้นอะคืออุ่นไปเลย อันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับที่ผมมา ทดลองใช้ดูในการลดอุณหภูมิของน้ำในระบบนะ แต่มันจะยัง ไม่ชัดมากนะครับเพราะว่า อุณหภูมิอากาศภายนอกเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันทุกวันแต่ น้ำในระบบในถังเนี่ยมันก็ยังเท่าเดิมแต่วันนี้อุณหภูมิด้านนอกเนี่ยขึ้นมาที่วันนี้ตอนนี้ขึ้นไป38กว่าๆแล้วนะครับ ก็ จะเป็นการทดลอง เป็นแนวทางอีกอย่างนะครับสำหรับการลดอุณหภูมิ ซึ่งมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับลดได้นิดหน่อย เพราะว่ามันแค่บังแสงในตัวถังพักน้ำเนี่ย แต่ในตัวท่อด้านบนเนี่ยมันยังโดนแดดเต็มโดนแดดตลอดนะครับ ทำให้ความร้อนที่มันสะสมในแต่ละท่อเนี่ยก่อนที่จะลงไปในถังมันก็ยังมีอยู่ ก็ช่วยได้นิดหน่อย นะครับ ก็ดีกว่าไม่ทำ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งสำหรับใครที่ จะลองเอาไปลดอุณหภูมิตัวถังพักน้ำ ถ้าวิธีนี้จะเอาที่ได้ผลจริงก็คือต้องย้ายจุดถังพักน้ำเนี่ย เอาไปไว้ใต้ร่มไม้หรือว่าในอาคารอะ แต่มันก็ต้องตีระบบท่อระบบมอเตอร์ใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งมันจะหลายขั้นตอนกว่า แต่ย้ายถังจริงๆอ่ะไอตัวท่อด้านบนมันก็ยังต้องโดนแดดเต็มๆอยู่ดีความร้อนก็น่าจะยัง ไม่ต่างจากนี้มากเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลไว้อีกที่เราต้องคิดก่อนที่เราจะปรับปรุงอ่ะว่ามันคุ้มหรือเปล่า ส่วนสำหรับผมไอ้วิธีนี้มันก็ ค่อนข้างพอใจ ในระดับหนึ่งนะครับ ลดได้นิดหน่อยก็ดีกว่าไม่ลดเลยนะครับ อันนี้ ก็เป็นไอเดียไปนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับวันนี้ มีต่อพิเศษครับพอดีผมเดิน อีกวันหนึ่งผมเดินมาด้านนอกแล้วเห็นอุณหภูมิมันช่วงด้านนอกเนี่ย มันใกล้เคียงกับที่ผมทดสอบ ก่อนทดสอบนับที่36กว่าๆก็เลยหยิบ มาทดสอบไอตัว อุณหภูมิในระบบน้ำกันอีกทีนะครับอันนี้ผมก็จุ่มเข้าไป แล้วรอให้ค่าอุณหภูมิมันนิ่งก่อนนะครับ ว่า มันจะได้อุณหภูมิที่เท่าไหร่มันจะเปรียบกับตอนแรกได้ชัดกว่านี้ว่ามาเพิ่มเป็นพิเศษให้นะครับ ก็ค้างอยู่ที่ประมาณ 90.6 ฟาเรนไฮต์ครับ แล้วนี่ครับมาดูด้านนอกนี่ อุณหภูมิด้านนอกอยู่ที่ 36.9 เลยครับ เกือบ 37 โอเคครับ ก็ เอามาให้ดูเป็น ในอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกันที่สุดละ ก็มาให้ ตัดสินใจกันดูนะครับ ก็สรุปว่าเป็นการลดอุณหภูมิได้ไปหน่อยหนึ่งอ่ะ ก็ลองไปพิจารณากันนะครับขอบคุณครับ